นะครับนะเนี่ยนะฮะมีเมียน้อยสวบางคนนะใครก็ไม่รู้อะนะผมไม่รู้ว่าใครไม่รู้สวอยู่ในสภาอายุก็มากแล้วนะเออความรู้ก็ดีอะไรต่างๆรู้กฎระเบียบดีมีเมียน้อยดันไม่เอาเงินส่วนตัวเลี้ยงดูเมียน้อยดันไปเอาเงินภาษีเลี้ยงดูนะอาชีพหนึ่งที่ตอนนี้กำลังดีก็คืออาชีพรับจ้างเป็นเมียน้อยสวนะครับรูปร่างหน้าตาดีก็ไปเป็นเมียน้อยสวนะแต่สวเดี๋ยวนี้ก็ฉลาดนะบางคนนะก็มีเมียน้อยไม่เลี้ยงเองครับยัดเข้าไปเป็นข้าราชการเป็นตำรวจทหารไปซะอืมนะยัดไปเป็นตำรวจนะอาศัยเส้นอาศัยสายไปนะเข้าข้อยกเว้นอายุเกินสามสิบห้าก็เข้ารับราชการตำรวจได้นะนี่ผมนี่ห้าสิบเก้าเดี๋ยวผมขอรับราชการเป็นตำรวจได้ไหมครับยกเว้นหลักเกณฑ์เนื่องจากเป็นอาชีพขาดขาดแคลนคืออาชีพไลฟ์สดนะครับนะเนี่ยนะฮะมีเมียน้อยสวบางคนนะใครก็ไม่รู้อะนะผมไม่รู้ว่าใครไม่รู้สวอยู่ในสภาอายุก็มากแล้วนะเออความรู้ก็ดีอะไรต่างๆรู้กฎระเบียบดีมีเมียน้อยดันไม่เอาเงินส่วนตัวเลี้ยงดูเมียน้อยดันไปเอาเงินภาษีเลี้ยงดูนะนะครับนะได้เงินทั้งจากตำรวจนะเอ่อลงไปภาคใต้เบี้ยเลี้ยงนะกันมาธิการไม่ได้เข้าประชุมก็ได้เออเพราะนั้นก็อาชีพใหม่กันก็คืออาชีพนะรับจ้างเป็นเมียน้อยสวนะครับดีไหมครับอ่าดีไหมครับอาชีพนี้ใครเห็นดีเห็นงามก็แสดงความคิดเห็นนะแต่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะนะไม่ต้องมาแจ้งความไม่ต้องมาออกหมายจับผมนะอืมนะครับเออนะครับสบายสบายนะครับนะอาชีพรับจ้างเป็นเมียน้อยสวเออดีไหมครับนะแดกภาษีของประชาชนไปอยากมีเมียน้อยแทนที่จะเลี้ยงดูตัวหาเงินมาเลี้ยงเองดันดันทำไมฮะนะครับนะนะครับใช้แย่แย่นะไม่ไหวนะนะดูคอมมงคอมเมนต์อะไรบ้างเดี๋ยวว่าหาว่าห่างไกลเอ่อ เอฟ ซี เหลือเกินอ่านมาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับฝันหวีเทวดานะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์เดนะครับกฤษณะอืมได้ความรู้ทุกวันเลยนะครับก็ถ้าอยากจะได้ความรู้ทางกฎหมายท่านก็ฟังทนายความที่เขามีใบอนุญาตทนายความคนที่เรียนจบกฎหมายอยากรู้เรื่องนะการรักษาโรคก็ฟังหมอที่มีใบอนุญาตนะครับนะครับจะจะสนใจเรื่องก่อสร้างฟังวิศวกรที่มีใบอนุญาตนะครับก็ นะเราก็เอาเรามาแล้วครับมาแล้วครับลูกพี่ครับ อาจารย์หายมาแล้วครับอ่า อ่า หลิวนะสมาคมคนข่าวคนข่าวออนไลน์ นะไอ้หลิวมึงมีอะไรก็แจ้งเข้ามารายงานข่าวนะ จะได้อ่าน บางคนบอกอาจารย์เดโดนอุ้มไปแล้ว อ๋อไม่มีอะไรครับแค่โดนหมายจับยังไม่โดนอุ้มนะครับโดนหมายจับก็ไม่มีอะไร อัจฉริยะไปแจ้งความแล้วก็ส่งหมายไปคนละที่ผมไม่รู้เลยไม่ได้ไปโรงพัก ก็แค่นั้นออกหมายจับเพื่อไปโรงพักไม่มีอะไรไม่ได้มีความผิดอะไรนะ นะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็พยายามจะสวนตำรวจนะที่ออกหมายจับผม อ่าก็หมายจับออกเร็วก็มีราคาที่ต้องจ่ายอ่ะ มันเปรียบเหมือนขึ้นทางด่วนนะปกติเราขับรถข้างล่างมันช้าขึ้นทางด่วนมันก็เร็วแต่มันต้องเสียค่าผ่านทาง เพราะฉะนั้น นะคดีที่ผมโดนหมายจับเนี่ย มันก็ออกหมายจับด้วยความรวดเร็วมันก็มีราคาที่ต้องจ่าย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมก็จะเดินดำเนินคดีกับตำรวจ นะครับแล้วเดี๋ยวก็รู้นะครับว่า นะ ตามใจเพื่อนตามใจนายตัวเองอาจจะต้อง ถูกออกจากราชการหรือเปล่าติดคุกไหมถอดยศไหม นะเอ่อหมดสภาพหรือไม่ก็เดี๋ยวก็ดูก็เริ่มต้นอาทิตย์นี้คดีหมิ่นประมาท นะครับไม่มีอะไรต่อสู้คดีได้ไม่ยากอย่าไปตกอกตกใจนะครับบางคนโอ้โหอาจารย์เดโดนออกหมายจับเข้าคุกไปแล้วไม่ต้องห่วง เดี๋ยววันจันทร์เริ่มปฏิบัติการสวนกลับ ตำรวจคนไหนเอาใจเพื่อนตำรวจคนไหนเอาใจนายก็อาจจะต้องออกจากราชการ ดำเนินคดีอาญาถอดยศลิฟต์เครื่องราช นะครับ ก็เดี๋ยววันจันทร์เริ่มเลยนะครับปฏิบัติการนะครับ นะครับปลอปลาเก่งจริงอาจารย์เก่งจริงครับ ถ้าไม่เก่งคงจบเนติบัณฑิตไม่ได้นะครับแล้วก็คงเป็นทนายความไม่ได้ นะครับอืมนะครับมีหมายจับแต่ไม่กล้าจับคุณธานีก็ก็เขาออกหมายจับมาเพื่อเอาประจานทางทีวีทางสื่อ ก็แค่ทำลายชื่อเสียงโอ้เดชาโดนหมายจับชาวบ้านไม่รู้เรื่องโอ้โหคิดว่าผมเป็นโจรเป็นอะไรต่างไม่ใช่ครับ เขาส่งหมายมาเขาส่งคนละที่ส่งคนละบ้านไอ้บ้านที่ผมอยู่เขาไม่ส่งไม่ส่งบ้านอื่นแล้วเราจะไปรู้ได้ไงว่าเรามีหมายจับไม่มีมันไม่ใช่เทคนิคอะไรหรอก มันเป็นเรื่องของ ความไม่ชอบมาพากลในการดำเนินการต่างๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็ดำเนินคดีแล้วก็ไม่มีอะไร นะตามใจเพื่อนตำรวจตามใจเพื่อน ตำรวจตามใจนายถึงเวลาตายคนเดียวนะ คดีหมิ่นประมาทไม่มีอะไรเลยระหว่างอัจฉริยะกับเดชาเนี่ยไม่ได้มีอะไรมันมันไม่ไม่ได้หนักหนา นะครับ ผมสามารถชี้แจงได้ไม่มีอะไรไม่ต้องถึงขนาดติดคุกติดตารางอะไรแต่ว่าตำรวจที่ไปตามใจเพื่อน ก็เหนื่อยหน่อยนะ เพราะมันเรื่องมีการเรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะเรื่องกระบวนการในการส่งหมายวางหมายมันก็เหนื่อย ไม่คุ้ม นะครับอย่าไปตามใจเพื่อนเยอะ นะตามใจนายเหนื่อยฮะถึงเวลา ไม่มีใครช่วยละดูคดีเจนุชนี่ สิบตำรวจโทหญิงก็ถึงเวลาไปไงกระโดดหนีหมดสวก็บอกไม่โอ้โห ไม่ได้ไม่รู้จักกัน เลิกคบค้าสมาคมกันนานแล้ว ไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องไม่รู้จักกันคือคือถึงเวลาเนี่ย นะไอการทำอะไรที่มัน นะเอ่อมันแปลกๆทั้งหลายอะมินเมเนี่ยก็ถึงเวลาก็โดดหนีหมด นะกูไม่รู้กูไม่เกี่ยวเจนุชอะดูเลยสวไปไงหนี ตำรวจไปไงหนีทหารเพ่น ทุกคนก็มาอะไรมาเอาตำรวจก็ไล่ออกจากราชการไล่เจนุชออกราชการ ทหารก็ขอเบี้ยเลี้ยงคืน คือถึงเวลาเนี่ยจำไว้เลยนะทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ยถึงเวลาไม่มีใครอยู่ เราตายคนเดียว เออนะครับตายคนเดียว นะ ตามใจเพื่อน นะเออ นะครับตามใจเพื่อน นะตามใจนาย นะระวังนะสุดท้าย เจ็บเจ็บคนเดียว นายไม่เกี่ยวมึงทำมึงเองอะราคาที่ต้องจ่ายนี่ สั้นๆนะครับ อาจารย์เดชาจัดหนัก เล่นกับใครไม่เล่นกับอาจารย์เดชาเดี๋ยวก็ดูครับนะผู้ชนะในโลกโซเชียลกับผู้ชนะในชั้นศาลมันคนละอย่าง คนละเวที แค่นี้สั้นๆนะ เออนะครับอืมนะครับ อืมนะครับสบายๆนะครับอืมนะครับใครอยาก อยากรู้เรื่องอะไรก็มาเดี๋ยวอาจารย์เดชาคุยสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวจะมีสอนหนังสือช่วงบ่ายโมงตรง ผมก็คุยสั้นๆใครอยากรู้อะไรก็ถามมา นะผมก็นะรอฟังพี่น้องอยู่นะครับ นะครับนะ นะครับการออกหมายจับประชาชนโดยเฉพาะคดีหมิ่นประมาทเนี่ยแล้วก็ส่งไปในบ้านที่เขาไม่อยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ที่อัปยศ มันต้องส่งไปในบ้านที่เขาอยู่และยิ่งถ้าเกิดว่าตำรวจก็รู้ผู้เสียหายก็รู้ว่าทนายเดชาอยู่ที่ไหนแต่ไม่ส่งมาที่รามอินทราส่งไปที่ไหนก็ไม่รู้ส่งไปลาดพร้าวนั่น นะมันก็แสดงให้เห็นว่าคุณต้องการที่จะ ส่งหมายเรียกเพื่อไม่ให้ผมรู้จะได้ออกหมายจับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ดำเนินคดีกับตำรวจ นะตามใจเพื่อนตามใจนาย ออกจากราชการติดคุกใครรับผิดชอบเพื่อนรับผิดชอบไหม ไม่มีใครช่วยไม่ได้หรอกสมัยนี้ ฝากไว้แค่นี้ คดีแตงโมเป็นคดีแตงโมอยู่ในศาลครับ เมื่อวานให้สัมภาษณ์ช่องเก้าคดีแตงโมอยู่ในศาล นะครับ พนักงานอัยการฟ้องจำเลยไปแล้วประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตกท้ายเรือไม่ได้ตกไม่ได้ตกหัวเรือ แล้วก็ไม่มีใครมากรีดขาแตงโมแตงโมอะไรไม่มีนะ นะมีเฉพาะทางช่อง YouTube บางช่อง นะแล้วก็ช่อง TikTok ก็ ผมมีหลักฐานผมรู้แล้วใครเป็นคนกรีดขาแตงโม แต่พยานหลักฐานต่างๆนั้น ผมเก็บไว้ดูเองครับผมจะไม่ส่งให้ตำรวจผมจะไม่ส่งให้ศาลผมจะเก็บไว้ดูเอง นะครับก็ไม่เป็นไรก็เก็บไว้ดูเองนะครับไม่ได้ว่าอะไร นะครับมีดกรีดขาฆาตกรรมตกหัวเรือไม่มีอยู่จริง นะครับอันนี้เล่าให้ฟังสำนวนอัยการสำนวนตำรวจเหมือนกันเป๊ะ นะตกท้ายเรือ เมาทั้งลำเรือ นะเมาไปเมามาแล้วก็ตกเรือไปก็แค่นั้นน่ะ ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าผลคดีจะเป็นยังไงล่ะแค่นั้นเนี่ย นะครับอันนี้ง่ายๆนี่คือเรื่องจริง เรื่องจริงหมายถึงเรื่องที่ มีอยู่ในสำนวนตำรวจสำนวนอัยการส่วนเรื่องโกหกก็คืออยู่ในโซเชียล